ครับ สวัสดีครับ FC สุขุสุขคนครับ
พ่อเสกก็สวัสดี
ทั้ง FC ใหม่ทั้ง FC เก่าครับ สวัสดี วันนี้ก็คือเก่าครับ วันนี้ได้มั่นสีพิเศษหน่อยๆหนึ่ง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันอะไรตา
เขาเรียกไอ้มันเกลใช่ไหมนี่ มันเกลแกวบ้าน
มันแก้วก็ต้องเป็นสีขาวสิ
ไม่อันนี้เขาเรียกเกลอะไร
เทศ
เกลเทศ
เรียกมันที่
มันเทศป่ะตัวนี้ สวยเลย
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
เตรียม ผลไม้ โอ้ตัวนี้ต้องใช้จะเสียหมดมั้ง
วันนี้พ่อเสกได้กินอะไรบ้างคะ
โอ้วันนี้ก็มีมันเทศ
ทำเตา
น่าจะตัวนี้น่าจะเสีย
มันเทศอย่างเดียวเหรอ
ม่วงสุก กล้วยน่าจะไม่มีนะวันนี้
กล้วยไม่มีกล้วยหมด
คือเราทั่วโลก
ตอนนี้คุณตากำลังล้างผลไม้ให้อยู่นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับว่า อันนี้ไม่เคยได้กินนะครับนี่ช้างเนี่ยไม่เคยได้กินในเนื้อสวย มาลุ้นกัน
ไปเอามาจากไหนคะ
หลวงปู่เอามาฝาก แต่ไม่ทราบว่าช้างก็จะชอบกินหรือเปล่า
ต้องเอาไปทำบัวลอยไข่หวาน
แต่เราก็ทำรอเลยครับ
ตอนนี้
เพชร
ยังไม่ได้ลองชิมดู จัดไปเลย
เรื่องราวเก่าๆ
มันที่ไหน
อีมีบุญนะ แต่แล้วมันจะละ ตะวันก่อนมอม
ยังไงกันเกิดเนาะ
ไม่ใหญ่ครับใหญ่มากครับ ถ้าไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เท่ากับลูกมะพร้าว
ตลอด
หนุ่มเสกลองกินแล้ว
ไม่รู้
ไม่บัวกระไรจออะไรจะรู้ของเรา
คิดว่าที่
บัวตัวโต โตมาแม่แล้ว
มันนั่นโต้เหรอไอ้เรามือแท่นบ่ เรามือเนาะ มันนั่นต่ำ
เสียงหน่อยเร็ว
มาแล้วไม่ตาม
เราดีกว่า
ก็ไม่ว่าตัว ไม่ว่าตัว
ยอม
เอานี้เลยดีกว่าตัดง่ายนะ
เซียว
โอ้ มันหลุดมือไปแล้ว
มีมะม่วงด้วยนะคะ
มะม่วงอยู่ในตะกร้าแล้วนี่โอ้โหอันนี้สวยมาก แน่นหมดเลย
ครับลือ ครับลือเหรอ
ครับ
มารอเลย
เนื้อครับนะดูกิน กับโต้ โอ้ย
หนุ่มสุรินทร์เขาเก็บ
ถึงเก่งต้อง
ตอน เที่ยงตอนเย็นแล้วได้นะ
ไปซ้ำเนาะ
อืม
ครับวิ่งนะไป
กับอยู่นี่ไปกับถุงโป่งนะ
ล้างเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ มะม่วงอยู่นู่น
ไหน ล้างมะม่วงยัง
เรียบร้อยแล้ว ครับ เอ๊ะกำลังด้วยเนี่ย ดองกำลังมันต้อย
กำลัง
พนักงานนะบอกว่าได้ไงพนักงานอะไรจีพนจีบอยจ่าบอยกมัดบดินจู
วันนี้เก็บเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเก็บนะคะ ไปหาเห็ดกันหมด
แล้วเรามองหมดกับย่าให้เด้บุญบดาเลย โอ้ยบุญบดา บุญไม่สลายใจเจ้าอ่ะไป
ไว้นี่
เวลาทำงานแล้วครับ
ลุงเลนได้เห็ดเยอะไหมคะ
พอได้อยู่ครับพอกินอยู่ครับผมวันนี้
น้องก็ว่าทำไมมวยปล้ำนอลงคอ
ไปสองเที่ยวครับ ไปหาเห็ดสองเที่ยววันนี้นะครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม
ได้เลยครับ มาเลยมามามาลูกมามา มาเร็วมามา
ก็เริ่มเก็บกันแล้วนะคะ
ยาเป็นไปเออ
ฟัง
ตามบุกละบ่
ปลาเคยคิดว่าปลาเป็นอะไรวะ
การเลยผม
อันนั้น
อะไร
ปลามันนอนดีอยู่นี่
บุกละหาบ่อาเยกูเอบอกจนสนามรุ่ง บอกจนเวลาหนุซอกกินหอยดี
พอกินไหม
เออเนี่ย
หนุ่มเสกไม่ยอมกิน มันเลยนะคะ กินแต่มะม่วง
เดี๋ยวหมด มานะ
นะมามามา
เดี๋ยวมา
นะเฮ้ย เฮ้ย
ชายว่าบ่
เฮ้ยมวย มามา อ่ะ เอ๊ะ ไป มีตั้งเลย เอ๊ะเอ๊ะมา เฮ้ยเฮ้ย มามา เฮ้ย
นี่
อีเดินมาเห็นไหม
หันไปข้างหน้าแล้ว
มามา อันนี้เริ่มจะหาเรื่องแล้วครับ มากันมามา
คุณตาบอกเริ่มจะหาเรื่องแล้วนะคะ
พี่มา
อ่ะเจ๊มา
น่ะได้คุณป้าได้กล้วยเอามาให้แล้วนะคะ
นี่เปลี่ยนอาหารมีด้วยอ่ะมาเร็วมาเร็ว
เกิดอะไรเป็นน้ำเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำเป็นให้ มา
โอ้มา เรียนมามาไปมาไป มันแก้วยาอ่อนนี้
นี่ได้เลย มันจะเป็นตัดตัวดี
แก้ว สั่นเราอ่อนมาเรา
ตลาดในจุดอ่อนเนี่ยก็จะได้มาเออผมคือดูได้ดูแลสั่งดู
เราไปฟัง
ดูนะ
เมื่อเราไปผลไม้มาเอ็ม
ไอ้ที่เราได้อะไรได้ นะเราว่างานใครต้องเราเลย ว่างานเราตั้งใจนี่กันได้ไหม
เรายา
โอ้ยายแบบลองดูว่าเจ้าดีกันได้ ยาวนักนัก
ยาเออเอ็มเอ็มเอ็ม
คุณตาวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังปกติอยู่
มีโมโหบ้างหรือยัง
ยังจะโมโหยังไงเนาะพระเอกเนาะใจดีเนาะ
แต่นมนม
นี่นะคุณ
ดีกว่าตอนนี้ทำคอ
ฮะฮะ
คอยไปอย่างง่วงนะ ดีแต่คอก้อย คอยมันผัดสมจ้อบนบอนเตี้ยง
ไอ้ส้มสอดแก้ว
เออไอ้จ้อคอ
มาฮะ ตอนนั้นมันเจอกันด้วย มันชอบเรา แล้วก็มันเท่เขาจะแบบ เฮ้ยตัวจริงมาอีกแล้ว
ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ คุณตาปิดคลิปหน่อยค่ะ
ปิดเลยละ
เอาตาอะไร
แหม่ อยากปิดเลย
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ